เฮ้ย วันนี้อากาศร้อนเนาะ
ถูกหวยมาเหรอจ๊ะ
มีคนเขาจ้างให้ฉันไปเปิดบัญชีธนาคาร พอเปิดแล้วอ่ะเขาก็ให้ตังค์ฉันมา
มันง่ายงั้นเลย
สนใจไหมล่ะ ฉันติดต่อให้
สวัสดีครับพี่สาว แค่เปิดบัญชีให้ผมเนี่ย ก็รับเงินไปทันทีเลยนะครับ
แล้วพี่จะได้เงินจริงเหรอ
ได้เงินง่ายๆผมจ่ายจริงครับ
ไม่จริง แม่รู้ไหมถ้าแม่เปิดบัญชีให้เขาไปอ่ะเขาจะเอาบัญชีแม่ไปทำอะไรบ้าง
ก็เอาเงินมาให้ไงครับ ใช่ไหมครับคุณพี่
เขาให้จริงป้าไปเปิดมาแล้ว
แม่ฟังนะถ้าแม่เปิดบัญชีให้เขาไปเขาจะเอาบัญชีแม่ไปทำอะไรก็ได้นะเช่นเอาไปรับเงินที่โกงคนอื่นเขามา
บัญชีของคุณเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหลายคดีมีผู้เสียหายมาแล้วกว่า35 ราย
แล้วแม่ก็จะกลายเป็นหนึ่งในแก๊งมิจฉาชีพโดยที่แม่ไม่รู้ตัวเลยนะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าบัญชีม้า
บัญชีม้าบัญชีม้าอะไร เงิน
อย่านะแม่
แต่มันได้เงินนะลูกทำไงดีอ่ะ
แม่อะ
ง่ายง่าย พี่ครับตัดสินใจตอนนี้เลย เชื่อผมนะครับพี่
ลุง
ช้าก่อน ผมร้อยตำรวจตรีสมหมายไม่ทราบว่าคุณต้องการบัญชีของภรรยาผมไปเพื่อทำการอันใดไม่ทราบครับ เอาบัญชีผมได้ไหม
โอ้ไม่ครับขอบคุณครับ
เกือบไปแล้ว
ต้องตั้งสตินะแม่เปิดบัญชีม้าให้คนอื่นใช้อ่ะถ้าถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายอ่ะเจ้าของบัญชีมีความผิดแล้วก็จะโดนจับด้วยนะ
แล้วเนี่ยป้าจะทำยังไงดีล่ะป้าให้บัญชีมันไปแล้วอ่ะ
คุณป้าใจเย็นๆนะคะตั้งสติก่อนคุณป้าแค่ต้องรีบไปที่ธนาคารแล้วก็ให้เขาระงับบัญชีที่คุณป้าให้มันไปด่วนเลยค่ะ
งั้นป้าไปก่อนนะ
สายด่วน1212ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์
1212